สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขอค่าชดเชยระยะทางของ Lineman กันนะครับอันดับแรกเลยเราก็เข้าไปที่ประวัติการทำงานของเรา แล้วก็เลือกงานที่เราจะ อขอค่าชดเชยนะครับ แล้วเราก็กดไปที่แจ้งปัญหานะครับ มุมขวาบนด้านขวา แล้วก็เลือกขอชดเชยเนื่องจากระยะทางไม่ตรงนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็เลข ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็ตรงช่องระยะทางที่ไรเดอร์วัดได้ก็ใส่ เลข กิโลที่เราวิ่งจริงนะครับ ตามหน้าแอปเลยนะครับ จี พี เอส อันนี้ก็เป็น เจ็ดจุดแปด นะครับ ผมก็ใส่ไป เจ็ดจุดแปด นะครับ ของ Lineman ที่วิ่งมามันขึ้นว่า สามจุดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แนบไฟล์นะครับ ก็คือหน้าที่เราแคประยะทางของ จี พี เอส นะครับ แล้วก็แนบใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรวจ ตกลงและยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ส่งแบบฟอร์มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะขึ้นว่ารอการอนุมัตินะครับ ตรงนี้ก็คือว่าผมได้เงินชดเชยมาแล้วนะครับ ยี่สิบห้าบาทจุดห้าศูนย์นะครับ คือที่เราวิ่งงานไปนะครับ เราวิ่งวันวันที่สี่กันยานะครับ เราทำเรื่องเอ่อขอค่ารอบไปวันที่ห้านะครับ ตอนเช้าเลย แล้วก็ค่ารอบของเราอนุมัติวันที่หกกันยานะครับ ใช้เวลาสองวัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วีลิกูด